จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เซลฟี่ ดูตัวนี้หน่อย อู้ มาดูน้องให้ลูก
Can we go together to the
พี่หมาน้อย ตอนนี้นะครับก็อยู่สถานีขนส่ง ของมาลากา ก็ คาร่าอยากให้นั่งหลากหลายนะครับ มีทั้งรถไฟเครื่องบิน โบ๊ทนะครับก็มีทุกสิ่งทุกอย่างนะตอนนี้ก็ พวกจะเหมือนหมอชิดบ้านเราแต่ว่า มันสะอาดนะทุกคนนะ ภาพรวมก็สะอาดอะนะ ดี นะครับ ถือว่าสะอาด ก็คืออันนี้เราจะนั่งไปถึงตอนเช้าเจ็ดโมงเช้าของ Madrid นะครับแล้วก็ พอไปจาก Madrid ไปที่บาร์เซโลนา ก็จะนั่งรถไฟครับ คืออยากให้ได้หลายหลากหลาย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 อรรถรสนะครับคาร่าว่างั้น นะครับ ดีเนาะ มันมันสะอาดดีนะครับ นะตอนนี้เราก็ ลงรถเมล์มาแล้วนะครับแล้วก็ มาต่อรถไฟ นี่ ไกด์เราเก่งมากนะ ไกด์เก่งมากเลยไกด์ นะ ไกด์เก่งมากนะครับพาไปทุกที่เลยนะ นะคาร่าก็พามาต่อตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวจะขึ้นรถไฟแล้วก็เข้าไปที่ Madrid นะครับ อันนี้คือถ้ามากับคาร่าจะได้ทุกอรรถรสหรือแต่วินมอเตอร์ไซค์ไม่มีนะ ถ้ามีคงได้นั่งนะครับ นี่ นี่ โอ้โหเก่งครับ เก่งที่สุด นี่ สเปนก็ได้อังกฤษก็ได้จะเก่งไปไหนอะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟของ Madrid นะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ Madrid แต่คาร่าก็พูดไกด์เราเป็นคนที่เก่งเต็มที่นะ
นี้อยู่บนเมโทร
อันนี้อยู่บนอะไรนะ
เมโทร
เมโทร เราจะไปแปดสถานี
ใช่
คาร่าพูดได้หลายภาษานะครับทั้งสเปนอังกฤษนะ
ได้อย่างละนิดหน่อย
เหลือแต่ เหลือโอ้ไม่ไม่นิดหน่อยอะดูแล้วเยอะอยู่เหลือแต่อาหรับใช่ไหม ญี่ปุ่นจีน อะไรอีกอาริกาโต นี่เป็น นี่ อยู่บน เหมือน เอ็ม อาร์ ที ของสเปนครับ
เมโทร
อ่า ไปที่ไหนไม่มีหลงครับ ไกด์เราดี เดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนชุดนะครับ ที่ที่ร้านนะครับ เดินสายมาก จ้างได้ค่าตัวเท่าไหร่
หลายแสน
ฮะ
หลายแสน
ค่าตัวหลายแสนมาก <laughs> เออ ค่าตัวหลายแสนนะครับที่รัก เพื่อนนะเอ้ยอันนี้เขามีอาชีพอีกอันหนึ่งนอกจากไกด์เขาก็เป็นปลิงปลิงด้วยนะครับเกาะแน่นเลยเนี่ย เห็นไหมนี่เกาะแน่นอันนั้นมันเดี๋ยวดิเกาะดิปลิงเห็นไหมเกาะแน่นเปี้ยเลยเนี่ยอุ้ยเอาไม่ออกเลย รู้จักปลิงไหมปลิงเวลามันเกาะขาเกาะบ่ออกเลยเด้อเนี่ยเนี่ย ยิ้มหวานหน่อย อืม ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ Madrid แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็โอ้โหน้องหมาตัวใหญ่มาก แล้วเราก็ลงรถไฟเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็เลยมาหากินข้าวเช้ากัน breakfast นะคือเมื่อกี้โอป้าเห็นอะไรนะ มันมีสเต็กไก่ แล้วก็มีไส้กรอกลมควันแต่แต่แซ่บครับ ทุกคนแบบเนาะกินข้าวเช้าก็อยากกินแบบเยอะๆเหมือนหมูปิ้งบ้านเราบ่มีขายคนละช่วงเวลา
ใช่ ใช่ เพราะว่าเขาจะเปิดขายอาหารประเภทนั้นน่ะช่วงเที่ยง
อ่า
แต่อันเนี้ยเป็น breakfast มันก็จะเป็นแบบพวกขนมปัง อ่าแฮม อะไรประมาณนี้
ชีวิตไม่ชีวิตต้อง breakfast เหมือนฝรั่งไปเลยใช่ไหม
แล้วก็เป็นพวกชูรสที่มันเป็นอาหารเช้า
อ่าตอนแรกไอ้เราเรียกว่าผงชูรสทุกคนชูรสก็คือคล้ายๆปาท่องโก๋
ชูรส ใช่ปลาต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนชุดกันที่ร้านนะครับ อันนี้
นี่เป็น
โอป้าสั่งเป็นช็อกโกแลตใช่ปะ
ใช่เป็น cacao โกโก้
อ๋อไอเราก็นึกว่าเขาจะชงมาให้นะครับ <laughs> ชงเอาวะติ <laughs> อันนี้เขาให้ใส่กับนมใช่ไหม ไอเราก็นึกว่าเขาจะชงมาให้นะครับ ปรากฏว่า อ่า ชงเอาเถอะมึงไปได้ ของของสาวๆก็ต้องกินอะไรนะทุกคนน้ำส้ม โอ้ คนนึกว่าโอวัลติน อันนี้ความแตกต่างที่ลงตัวนะครับ น้ำส้มกับอะไร กับ
โกโก้
โกโก้โอป้าชอบกินโกโก้ร้อน
ใส่น้ำตาลไหมคะ
เดี๋ยวจะลองชิมแบบไม่ใส่กันก็ได้ครับ
มันก็จะจืด
<laughs> เอาละ คนอยู่นี่เขาก็จะชอบอยู่อพาร์ตเมนต์นะทุกคนเนาะ ดู แล้วก็เลี้ยงหมาแล้วก็ชอบอ่านหนังสือ ไปไปฟังช่อง Motivation Podcast เลยถ้าใครชอบอ่านหนังสือ <laughs> อากาศเย็นมากเลยครับ สบายสบาย เรียกว่าอะไรนะครับ
ๆชูรสค่ะ
ชูรส อันนี้เป็นเหมือนปาท่องโก๋ มันไม่มีที่จิ้มเหรอ
ถามเขาแล้วเขาบอกว่าที่จิ้ม ไม่มี
เนี่ยครับ อันนี้กี่ยู
อันนี้น่าจะชิ้นละยูห้าสิบ คิดว่านะ
ชิ้นละยูห้าสิบ นะของโอป้ากินนี่ครับ แฮมชีสนะครับ อากาศดีดีทุกคนเนาะ หน้าร้อนของเขาเหมือนแม่งหน้าหนาวกูเลย <laughs> คือมันสบายมากๆ กินโชว์กินโชว์ เอาอร่อยไหมโกโก้ก็อร่อยดีนะครับ มันสีไม่เข้มแต่ว่ามันใส่นมเนาะมันก็นัวนัวดี นัวนัวคือแปลว่ากลมกล่อมนะครับ แถวนี้ร้านของกินก็เยอะอยู่นะร้านจีนก็เยอะเนาะ
อันนี้คือโรเบิร์ตจีน
น้องหมาก็เยอะ เออ น้องหมาก็เยอะด้วย น่ารัก อันนี้ตึกอะไรคะคาระ
จำชื่อตึกไม่ได้
แต่ว่าเป็น center
ลานเวีย
อ่ะ แต่ว่าเป็น center กลางแบบคนก็ชอบมาถ่ายรูปมุมนี้
ใช่ ใช่อันนี้คือลานเบียร์ตึกลานเบียร์
อ่ะ ที่ที่รักไม่มีเวลาเปลี่ยนชุดเลย โอ้โห
วันนี้มาแบบเท่
อันนี้มาแบบหล่อๆนะ อ่ารองเท้าใหม่ อันนี้ก็ เนี่ยครับบรรยากาศเช้าวันนี้ อันนี้กี่โมงละ
ๆตอนนี้
อันนี้จะสิบโมงเช้านะครับ อากาศกำลังเย็นสบายครับทุกคน มันมีแดดนะ แต่ว่ามันก็เป็นแบบเย็นสบาย อันนี้ตึกนี้คาร่านำเสนอว่าต้องถ่ายครับ